เล่นให้ทุกคนดูฟรีครับ 550,000 บาท อะไรเนี่ย เอาไปมันไม่ได้มีค่ากับผม ผมไม่เอาเงิน 550,000 ในวันนี้นะครับ ก๊อฟมานี่ดีซีฟอสชูใบเสร็จดิลูกว่าเราโอนคืนให้เขาเท่าไหร่เนี่ยดูดิโชว์หน่อยโชว์หน่อย วันนี้อิวไม่เอานะครับไอ้เงินครึ่งล้านอะไรเนี่ยถือว่าเป็นของขวัญแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยแล้วก็เพื่อนๆที่นี่ อิวลาหมาป่าทิ้งหมาป่ามาไกลมากเพื่อมาเล่นให้เพื่อนๆที่นี่ดู ไม่ใช่เพื่อเล่นให้คนจากที่อิวไม่ได้รู้จัก เพราะฉะนั้นแล้วผมอยู่ที่นี่เพื่อคุณโดยได้เงิน0 บาท0 บาทนะครับ0 บาท เพราะฉะนั้นซาวนี่ไม่ใช่ซาวของผมไม่ใช่ช่างซาวของผม ถ้ามันได้เท่าไหร่เล่นถึงได้เท่าไหร่อิวจะทำเพื่อ
แต่แม่งทะเลาะกับเมีย จนลิลลี่หนีกลับนะครับ ที่ไม่เห็นลิลลี่บนเวทีนี้ เพราะว่าเขาทะเลาะกัน แต่ผมอะไม่ได้เป็นผัวเมียกับเขา ผมก็เลยได้แค่รับฟัง แต่ไม่คิดว่าแม่งจะมากระทบกับงานผม ตั้งแต่7 โมงเนี่ย